ช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องจะได้พบกับวงเสวนาสภากาแฟสภาประชาชนค่ะ
ขอบพระคุณครับน้องแหม่มครับ สำหรับบ่ายวันนี้นะครับ เรามี แขกร่วมรายการนะครับหลายท่าน ตั้งใจว่าจะเปิดร้านกาแฟชงกาแฟกันตรงนี้ให้พี่น้องได้ความรู้กันนะครับ เรามีวิทยากร4ท่านนะครับ ท่านแรกนะครับคุณเทิดภูมิใจดีครับสมาชิกสภากาแฟครับ อีกท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นอดีตสสลครับอาจารย์กฤษดาให้วัฒนา
นุกูลครับ
นุกูลครับ
ครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับมาจากจังหวัดสงขลานะครับผู้ประสานงานพันธมิตรจังหวัดสงขลาพี่สุมิตรนวลมณีครับ อีกท่านหนึ่งท่านเป็นสื่อมวลชนอาวุโสนะครับคุณปฏินันนะครับสันติเมธานีดลครับ เปิดรายการมาถาม พี่ปฏินันก่อนเลยนะครับ การต่อสู้ของพี่น้องได้เปิดโปง อย่างที่ลุงจำลองบอกนะครับว่ายิ่งอยู่ยาว พี่น้องอยู่กันยาวมีประโยชน์เกิดขึ้นมาก ประชาชนได้ความรู้คือเปิดดูระบบการโกงในยุคอภิสิทธิ์ ยิ่งอยู่นานจะได้เปิดให้รู้ถึงรัฐบาล ที่ไม่ฉลาดครับพี่น้อง สิ่งเหล่านี้ยิ่งอยู่ยาวประชาชนยิ่งได้สังคมยิ่งได้และจะก่อให้เกิดคุณภาพใหม่ยังไงบ้างอยากถามพี่ปฏินันท์นะครับวิเคราะห์เห็นประเด็นนี้ยังไงครับ
ครับ ก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ชุมนุมอยู่ที่หน้าทำเนียบและที่ทางบ้านและก็ที่ต่างประเทศนะครับ ยุคนี้นะครับมันเป็นยุคข้อมูลข่าวสาร นะที่มีคำกล่าวที่ว่าข้อมูลข่าวสารคืออำนาจหรือ information is power ก็คือว่าถ้าประชาชนได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารได้รับรู้ข้อเท็จจริงได้รับรู้เบื้องลึกเบื้องหลังแล้วเนี่ยประชาชนก็จะเกิดความคิดเกิดจิตสำนึกที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้ปกป้อง บ้านปกป้องเมืองนะอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลที่โกงกินรัฐบาลที่ขายชาติรัฐบาลที่ทุจริตฉ้อฉลจะหวาดกลัวพลังของประชาชนหวาดกลัวการให้ความรู้การให้ข้อมูลการให้ข่าวสารกับประชาชน ตรงกันข้ามกับรัฐบาลที่ มีความโปร่งใสมีความจริงใจมีความซื่อสัตย์สุจริตที่จะรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างสุดจิตสุดใจอย่างจริงใจเขาจะไม่กลัวประชาชนไม่กลัวเวทีในการให้ความรู้ประชาชนเพราะว่ายิ่งประชาชนตื่นตัวยิ่งประชาชนมีความรู้ยิ่งประชาชนมีความเข้าใจลึกซึ้งกว้างขวางและรอบด้านเท่าไหร่ก็จะยิ่งเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ในการที่จะสร้างชาติบ้านเมืองให้พัฒนาก้าวรุดหน้าต่อไปถึงบอกว่าความรู้ ก็คือข้อมูลข่าวสารความรู้ก็คืออำนาจนะฮะแต่ว่า โชคร้ายที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลของประเทศไทยเรา หลายยุคหลายสมัยหรือเกือบจะเรียกว่าแทบจะทุกยุคทุกสมัยก็ว่าได้มีรัฐบาลที่ดีมีรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลของประชาชนเนี่ยน้อยมากนะในตั้งแต่2475เป็นต้นมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นรัฐบาลที่ค่อนข้างจะเผด็จการและเป็นรัฐบาลที่กลัวประชาชนจะรู้ความจริงกลัวประชาชนจะฉลาดเพราะนโยบายของเขาก็คือจะต้องทำให้ประชาชนไม่รู้ข้อเท็จจริงทำให้ประชาชนสับสนทำให้ประชาชนมึนงงทำให้ประชาชนเข้าใจผิดและทำให้ประชาชนโง่ เพราะว่ายิ่งโง่ยิ่งปกครองง่ายยิ่งโง่ก็ยิ่งโกงกินสะดวกยิ่งโง่ก็ยิ่งจะทุจริตฉ้อฉลได้คำโตมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยในยุคสังคมประชาธิปไตยเนี่ยจะส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ทั้งความรู้ทั้งในระบบโรงเรียนระบบนอกโรงเรียนในระบบโรงเรียนก็คือจะส่งเสริมให้ประชาชนได้รับการศึกษาตั้งแต่ขั้นอนุบาลขั้นประถมขั้นมัธยมขั้นมหาวิทยาลัยประเทศที่เขาให้ลงทุนทางด้านการศึกษาเนี่ยเขาจะให้ประชาชนเรียนฟรีศึกษาฟรีและสามารถเข้าไปเรียนโรงเรียนได้ตั้งแต่อนุบาลจนถึงมหาวิทยาลัยเรียนฟรีหมดรัฐบาลเขาอุดหนุนหมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นการสร้างคุณภาพของพลเมืองสร้างคุณภาพของประชากรยิ่งประชากรมีความรู้มากตื่นตัวทางด้านการศึกษาตื่นตัวทางด้านการเมืองตื่นตัวทางด้านการอยากจะมีส่วนร่วมในการ ตัดสินใจอนาคตของประเทศชาติอนาคตของสังคมร่วมกันมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำให้ประเทศชาติเจริญเร็วขึ้นเท่านั้นแต่ตรงกันข้ามกับรัฐบาลเผด็จการจะกลัวประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมกลัวประชาชนจะตื่นตัวทางการเมืองนะครับ
ครับ ครับ
และนอกจากนั้นอีกนิดนึงนะครับการศึกษานอกระบบก็คือสื่อมวลชน ก็คือขนบธรรมเนียมประเพณีค่านิยมวัฒนธรรมทางสังคมเนี่ยเป็นการศึกษาเรียนรู้ตลอดชีวิตอันนี้มีความสำคัญมากพอๆกับการศึกษาในระบบเพราะฉะนั้นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแท้จริงเขาจะเคารพ สิทธิของเสรีภาพของสื่อมวลชนเคารพสิทธิเสรีภาพของศิลปินของนักเขียนของกวีของนักพูดนักคิดของนักปราชญ์นะเขาจะให้เสรีภาพในการพูดอย่างเต็มที่แต่ตรงกันข้ามกับรัฐบาลเผด็จการจะพยายามลิดรอนปิดปากสื่อมวลชนปิดปากนักคิดนักเขียนนักประพันธ์และปราชญ์ชาวบ้านไม่ให้พูดเพราะถ้าพูดไปมากเนี่ยประชาชนจะรู้มากจะตื่นตัวมากจะฉลาดมากเพราะฉะนั้นจะเป็นอันตรายต่อการปกครองเผด็จการทรราชที่เขาโกงบ้านกินเมืองครับ
ครับรอบแรกขอบพระคุณครับพี่ปฏินันท์ครับถามทางพี่เทิดภูมินะครับ การที่พี่น้องมาชุมนุมกันเป็นเดือนเดือน ยิ่ง อยู่นานพี่น้องประชาชนก็เกิดความรู้ บางท่านเขาบอกว่านี่เป็นการเปิดมหาวิทยาลัยทางการเมืองสอนการเมืองการปกครองกับประชาชนโดยตรง ยิ่งอยู่นานรัฐบาลกลัวมากประเด็นนี้อยากให้พี่เทิดภูมิวิเคราะห์หน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ผู้รักชาติรักแผ่นดินทั้งหลายครับ ผมก็ย้ำมาตลอดนะว่าการที่มีความรู้นะครับ มันอยู่ที่การปฏิบัติ
ครับ
เรารู้จากหนังสืออ่านจากหนังสือและได้ฟังคนมาก็สู้การปฏิบัติไม่ได้ครับ เห็นไหมครับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้ ก็ออกไปปฏิบัติใช่ไหมครับแล้วก็ตรัสรู้หลวงตามหาบัวเหมือนกันพระป่าทั้งหลายแหล่นะครับที่เป็นอรหันต์หรือเป็นอริยสงฆ์ได้ก็อยู่การปฏิบัติครับพวกเรานี่นะครับถือว่าสูงสุดแล้วมาสู่การปฏิบัตินะครับ
ฮัลโหล
<coughs> ผม เปรียบเทียบเสมอระหว่างทฤษฎีกับการปฏิบัติอันไหนสูงกว่ากันนะครับสองอย่างนี้ถ้าพูดแล้วว่าทฤษฎีก็มีความสำคัญการปฏิบัติก็มีความสำคัญแต่สำคัญที่สุดก็คือการปฏิบัติครับ
ครับ
ถ้าไม่มีการปฏิบัติจะไม่ประสบผลสำเร็จครับอย่างพี่น้องเนี่ยนะครับได้มาปฏิบัติได้มาต่อสู้ได้มา โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้มาชุมนุมเนี่ยให้เห็นว่าใครโกงบ้านโกงเมืองนะครับพวกเราปฏิบัติถ้าเราไม่ออกมานะครับเราแต่พูดนะครับหรือให้ผู้แทนราษฎรในสภาพูดไม่มีทางสำเร็จครับวันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นครับปปช.ฟันลูกเจ๊แดงไม่แจ้งหนี้100 ล้านให้พ้นสสเว้นวรรค5 ปี ถ้าพันธมิตรไม่ออกมาสู่การต่อสู้ปฏิบัติเป็นเกิดขึ้นได้ไหมครับพี่น้องจะหวังให้สภาทำได้ไหมครับจะหวังให้คนอื่นทำไหมครับนี่แหละครับผมถึงว่าความรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่ที่การปฏิบัติครับ ทฤษฎีที่ว่าเป็นทฤษฎีจะถูกหรือผิดอยู่ที่การปฏิบัติครับ
ครับ
นี่แหละครับหรือนักการเมืองเขาถึงบอกว่านักการเมืองระหว่างการกระทำกับการพูดต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นคือคุณพูดคุณต้องทำได้เนี่ยผมถือว่าการกระทำนี่คือการปฏิบัติเราเห็นว่ารัฐบาลนี้ที่เรามาต่อสู้นี้ถึงเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าเราสู้ระหว่างความจริงกับความเท็จ
ครับ
ถ้าเราพูดเฉยๆไม่ออกมาไม่มีทางครับใช่ไหมครับไม่มีทางอย่างเราพูดอยู่นี้พี่น้องเรามาอยู่ที่นี่นะอาจจะเป็นนวลไม่มากนะครับแต่อยู่ที่บ้านล่ะอยู่ในต่างประเทศล่ะเป็นจำนวนหลายล้านคนนะครับนี่แหละครับพวกเราทุกคนฟังแล้วก็วนเวียนกันมาใช่ไหมเพื่อที่จะทำงานอันนี้เพื่อภารกิจอันยิ่งใหญ่ผมถึงว่าการที่พวกเรามาทำงานอันนี้คือมาปฏิบัติอันนี้แหละครับเป็นที่อย่างความรู้ไม่ได้หล่นมาจากฟากฟ้านะครับไม่ได้หล่นมาจากไหนมาจากการปฏิบัติทั้งนั้นครับนี่แหละครับ ขอเชิดชูพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะชาวพันธมิตรที่ออกมาร่วมกันนี่มาสู่การปฏิบัติใช่ไหมที่เป็นจริงน่ะนี่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงถ้าไม่มีการปฏิบัติที่เป็นจริงไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงความรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือความรู้มาจากการปฏิบัติครับนี่คือพวกเราทำอยู่ทุกวันนี้ครับ
ขอบพระคุณครับถามพี่สุมิตรนะครับ มาจากภาคใต้ พรรคพวกเขาส่งข่าวมาบอกว่าตามร้านกาแฟสภากาแฟแถวหาดใหญ่สงขลานครเนี่ยเขาคุยกันการเมืองยามนี้เป็นภาษาชาวบ้านนะครับว่า นายกคนนี้ ไม่มีความสามารถ อยู่มาอยู่ไปเริ่มเห็นผล ผมก็ถามเขาว่า แล้วอะไรล่ะเป็นสิ่งพิสูจน์ว่าไม่มีความสามารถ ชาวบ้านชาวช่องที่ภาคใต้เขาบอกว่าปู่มีสวนยาง70ไร่ อยู่มารุ่นพ่อรุ่นพ่อก็ยังรักษาที่ดินสวนยางนี้เอาไว้ได้70ไร่ แต่พอมารุ่นลูกอย่างคุณอภิสิทธิ์เข้าบริหารสวนยางครับสวนยางหายไป30ไร่ครับ คุณสมิทธครับนี่หลักการง่ายๆที่คนภาคใต้เขาบอกว่านี่คือความไร้ความสามารถในการที่จะรักษาแผ่นดินสมบัติของปู่ของย่าของพ่อของตัวเองครับ
ครับ ก็ขอสวัสดีพี่น้องผู้มีจิตใจรักชาติศาสตร์กษัตริย์ทุกท่านนะครับ วันก่อนก็บอก พี่น้องไปแล้วนะครับคุณอภิสิทธิ์ไม่ใช่นัก แก้ปัญหาไม่ใช่ผู้บริหารที่ดี นะครับนั่นคือพี่น้องพิสูจน์ได้ กับปัจจัยที่เกิดขึ้นเชิงประจักษ์หลายๆด้านนะครับ แล้วสิ่งที่เราเห็น มันพิสูจน์ว่าคุณอภิสิทธิ์บริหารรัฐบาลแบบพอครับพี่น้อง ตรงจุดนี้พี่น้องอาจจะข้องใจพอแบบไหนโกงเพียงพอหรือว่าอย่างไร รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ ทำให้พี่น้องประชาชนรู้จักพรบพระราชบัญญัติครับ การชุมนุมที่จะมายึดถนนสองเลนคืน คุณอภิสิทธิ์บริหารประเทศ พรกพระราชกำหนดครับ ที่ผ่านมาเมื่อเดือนเมษา เพราะฉะนั้นพี่น้องทางใต้ตอนนี้ ในเมื่อรู้จักพอ นะครับ วาทกรรมที่ใช้อยู่ในวงการของโต๊ะกาแฟและพี่น้องที่พูดคุยกันคือกูพอกันทีกับประชาธิปัตย์และอภิสิทธิ์ครับ และสิ่งสำคัญที่สุดครับคุณหมีและพี่น้องทุกท่านครับ การใช้วาทกรรมทางคำพูดเนี่ย บนเวทีนี้ผมบอกว่าต่อไปพี่น้องไม่ต้องส่งลูกไปเรียนอีต้นอีตั้นหรือว่าอีอะไรก็แล้วแต่นะฮะ พยายามเกิดลูกให้หล่อแล้วไปสอนไปเข้าโรงเรียนที่สอนพูดนะครับ เมื่อพูดเป็นพูดได้หลอกล่อคนเป็นใช้วาทกรรมในการปาฐกถาได้ก็สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้เช่นเดียวกัน แล้วถ้าเป็นลักษณะนี้บ้านเมืองจะอยู่อย่างไร ความหวังไว้กับคนใช้วาทกรรมทางคำพูด เหมือนที่พี่เทิดภูมิพูดเมื่อสักครู่คือการปฏิบัตินั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณอภิสิทธิ์จะใช้วาทกรรมสุภาษิตโบราณบอกว่าร้อยคำพูดไม่อาจสู้หนึ่งการกระทำแต่ตอนนี้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะล้านคำพูดแต่มันไม่เคยทำอะไรเลยสักอย่างเลยครับพี่น้อง การแก้ปัญหานะครับ ต้องใช้ความกล้าหาญของผู้นำ ไม่ว่าเป็นผู้นำระดับไหนก็แล้วแต่แม้แต่กองลูกเสือเล็กๆลูกเสือสำรองเขายังมีหัวหน้าไม่งั้นเราจะมีหัวหน้าไว้ทำแมวอะไรพี่น้อง ไม่กล้าทำอะไรสักอย่างตัดสินใจอะไรก็ไม่ได้ตัดสินใจได้อย่างเดียวคือกูจะเลือกตั้งใหม่จะยุบสภาหลังจากที่ว่าแก้ปัญหา รัฐธรรมนูญมาตรา 190 เรียบร้อยแล้วมอบพื้นที่ให้เขมรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวเองก็จะมาเตรียมการเลือกตั้งเพื่อที่จะกลับมาสานต่อภารกิจทรราชของตัวเองต่อไปครับพี่น้อง ครับคุณหมีครับผมว่าทุกวันนี้นะครับสถานการณ์ของภาคประชาชนการที่พี่น้องพันธมิตรและพันธมิตรตั้งเวทีที่มัคควานนี้ สร้างคุณูปการให้กับประเทศชาติมากการเรียนรู้ของสังคมเพิ่มมากขึ้น มันเป็นของใหม่ของสังคม หลายๆคนอาจจะกลับไปบ้านมึงจะมายุ่งพันธมิตรทำไม ทำไมต้องมาชุมนุม นั่งรถหลังขดหลังแข็งมาเป็นวันมาเพื่ออะไรมาเพื่อปลุกจิตสำนึกของคนที่ยังไม่รับทราบข้อมูลข่าวสารและเวทีนี้แหละคือคุณูปการที่จะเอาความจริงขับไล่ความตอแหลความช่อฉนของนักการเมืองเปิดแผลมันออกมาให้หมดเลยครับ
พี่น้องครับ ในแต่ละวันที่ผ่านพ้นไปไม่ว่าพนักงานออฟฟิศสำนักงานผู้จัดการทนายความเป็นล้านคนในหนึ่งวันอย่างน้อยชั่วโมง2 ชั่วโมงเขาต้องฟังเรื่องราวที่พันธมิตรพูดครับพี่น้องปรบมือให้กับทางบ้านด้วยครับ อาจารย์กฤษดาครับ
ครับ
มองเห็นอะไรบ้างมองเห็นอะไรบ้างการสนทนาที่ผ่านมา
คือ วันนี้นะครับพี่น้องผมเพิ่งประชุมอนุกรรมาธิการรับเรื่องราวร้องทุกข์มานะครับมาจากสภาวันนี้เนี่ยจะเป็นวันแถลงผลงานของรัฐบาลนะครับ
ครับ
ผมมีความรู้สึกว่าวันนี้มันเป็นวันแถลงผลงานอันอัปยศของรัฐบาลครับ จะเห็นได้เลยชัดว่าหลายต่อหลายเรื่องนะครับ ภาคใต้คุยกันแล้วเราพูดกันอยู่เสมอครับพี่น้องครับเรื่องน้ำมันปาล์มวันนี้มันเป็นความอัปยศ ที่เห็นชัดที่สุดวันนี้เป็นข่าวอย่างทั่วไป พี่น้องครับผมไม่อยากจะพูดเพียงแค่น้ำมันปาล์มครับเพราะถ้าพูดน้ำมันปาล์มอย่างเดียวนั้นมันกลายเป็นวาทกรรม
ครับ
แต่เราควรจะพูดให้ครบถึงน้ำมันพืชครับพี่น้อง วันนี้น้ำมันพืชทั้งหมดขาดตลาดทั้งหมดครับพี่น้อง ไอ้ที่เหลืออยู่ในชั้นเนี่ยเชลฟ์ที่ขายอยู่เนี่ยเป็นน้ำมันพืชเกรดซุปเปอร์เกรดเกรดสูงสุดดีมากๆก็คือน้ำมันมะกอกครับ นะครับซึ่งสั่งเข้าจากต่างประเทศราคาขวดหนึ่งประมาณ200กว่าบาท ใช่ไหมครับ ถ้าเราพวกเรานะครับคนธรรมดาสามัญคนธรรมดาสามัญเนี่ยครับเราเอาเงินไปซื้อน้ำมันมะกอกมากินครับ พรรคพวกผมบอกว่าไปซื้อได้ครับแต่พวกเราจะเป็นโรคอยู่โรคหนึ่งครับ โรคขาดสารอาหารครับเพราะจะไม่มีเงินซื้ออย่างอื่นกินครับพี่น้อง
เป็นโรคซับจางเพิ่มขึ้นครับ
ซับจางตามมาติดๆเลยครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้ผมอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งครับว่า ทำไมมันเอาวาทกรรมน้ำมันปาล์มมาครับพี่น้อง เพราะน้ำมันพืชอื่นๆที่หายไปเช่นน้ำมันถั่วเหลืองหายไปไหนครับพี่น้อง น้ำมันถั่วเหลืองมันมาก่อนน้ำมันปาล์มนะครับ
ครับ
น้ำมันถั่วเหลืองโรงงานมันอยู่ไม่ไกลแล้วครับอยู่นครชัยศรีนครปฐมนี่แหละครับพี่น้อง อยู่สมุทรปราการอยู่แถวนี้กันเยอะแยะน้ำมัน ถั่วเหลืองมันหายไปไหนวันนี้ถั่วเหลืองขายกันกิโลละประมาณ 16-18 บาทแล้วแต่ นะครับพี่น้องครับทราบไหมครับว่า ถั่วเหลืองนั้นเอามาผลิตน้ำมัน กากถั่วเหลือง ขายได้ไม่อั้นครับไม่ต้องโฆษณา
เอาไปเลี้ยงสัตว์
เอาไปเลี้ยงสัตว์ครับ เพราะนั้น ผมเคยคุยกับผู้จัดการใหญ่โรงงาน ผลิตน้ำมันเขาบอกครับว่า กากถั่วเนี่ยเขาไม่ต้องคือมันเป็น product สำคัญเป็น main product คือเป็นตัว product ใหญ่คือเป็นผลิตภัณฑ์ใหญ่เพราะว่าพอสกัดน้ำมันออกมาแล้วเขาขายกากได้เลยไม่ต้องเสียค่าโฆษณารถมารอเลยครับ10
ครับ
ล้อมารอเลยครับเท่าไหร่ก็ไม่เหลือนะครับแต่ในขณะที่น้ำมันเนี่ยบางครั้งบางช่วงเนี่ยถ้าน้ำมันอื่นเข้ามาเช่นน้ำมันปาล์มเพิ่มขึ้นมามากน้ำมันถั่วเหลืองก็จะมีปัญหาก็ต้องมีการโฆษณามีการขายโฆษณาแข่งโฆษณา
ครับ
แต่วันนี้เป็นไงครับน้ำมันปาล์มมันขาดน้ำมันถั่วเหลืองเลยขาดตามน้ำมันปาล์มไปเลยเห็นไหมครับพี่น้อง แล้วไปดูกันเถอะครับว่าใครเป็นหุ้นใหญ่ครับ นะครับนักการเมืองทั้งนั้นพี่น้องครับตอนนี้พี่น้องดูนะครับผมมาจากเกษตรสายเกษตรกรพี่น้องครับ ไอ้แพะ ที่ชอบเป็นแพะเสมอเนี่ยในตลาดท้องตลาดคือเนื้อหมูครับกำลังจะเป็นแพะ ไข่ไก่กำลังจะเป็นแพะครับเวลาราคาหมูขึ้นไข่ขึ้น ไอ้ปลัดกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับจะมาเดินหน้าสลอนหมดเลยอธิบดีกรมการค้าภายในเนี่ยคือวัฒนธรรมกระทรวงพาณิชย์ต้องเข้าใจนะใครได้เป็นอธิบดีกรมการค้าภายในเนี่ยโอกาสจะขึ้นปลัดกระทรวงสูงเพราะปลัดกระทรวงส่วนใหญ่ผ่านจากอธิบดีกรมการค้าภายในทั้งนั้นหน้าสลอนเลยครับมาเที่ยวเดินตลาดตรวจเช็คราคาหมูแล้วบอกหมูต้องกดราคาต้องตรงราคานี้แต่เกษตรกรเขาบอกว่าทำไมไม่ลดต้นทุนให้เขาล่ะทำไมไม่ปล่อยให้มีการนำเข้า ถั่วเหลืองกากถั่วเหลืองเข้าเสรีเพื่อลดต้นทุนให้เขาล่ะทำไมไม่ปล่อยให้เมล็ดถั่วเหลืองเข้ามาเพื่อให้น้ำมันพืชน้ำมันถั่วเหลืองมันเกิดขึ้นมันเป็นการซ้ำซ้อนซ้อนประโยชน์หลายเรื่องมากแต่ปลัดกระทรวงเป็นไงครับเงียบกิ๊บเข้าเมฆพร้อมกับเป็นไงครับนางฟ้าสต๊อกลมหายเข้ากีบเมฆพร้อมสต๊อกลมไปเลยครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่อยากจะมาชี้ในขั้นต้นให้เห็นเลยว่าไม่ค่อยมีใครพูดกันแต่น้ำมันปาล์มวันนี้เป็นไงครับน้ำมันปาล์มฝาชมพูจะออกแล้วครับใครเจ้าของครับฝาชมพู เห็นไหมครับ
คนให้สัมภาษณ์คือเนวินครับพี่น้อง
ครับ นะครับมันน่าอายที่สุดเลยครับประเทศไทยปลูกปาล์มเป็นอันดับ2ของโลกครับ แต่เราไม่มีน้ำมันปาล์มเมื่อเช้าผมโทรศัพท์หาลูกชายครับที่อยู่ต่างประเทศที่ฟิลิปปินส์เองครับผมถามว่าลูกไปเดินตลาดที่ฟิลิปปินส์มันไม่เรื่องน้ำมันเนี่ยมันไม่มีแหล่งผลิตมันต้องนำเข้ามันขาดไหมมันบอกพ่อเต็ม shelf อยู่เลยครับลูกโทรกลับมาพ่อไม่ต้องห่วงเต็ม shelf เลยหรอกมันไม่เหมือนประเทศไทยมันตลกดีนะครับพ่อ
พี่น้องครับ พี่น้องสังเกตไหมครับว่า แต่ก่อนน้ำมันบ้านเราน้ำมันปาล์มน้ำมันพืชไม่เคยขาด พอเริ่มทำไบโอดีเซลได้ ไอ้บริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ถ้ามันเห็นว่าเมื่อไหร่เอาน้ำมันดิบมาแล้วได้กำไรน้อยมันก็ดูดน้ำมันพืชทั้งหมดครับไปทำไบโอดีเซลขายเอากำไรครับพี่น้องพี่น้องเลยไม่มีกินกันทั้งประเทศฮะ ถามมายังเรื่องการเมืองถามท่านผู้อาวุโสทั้งสี่นะครับเมื่อเช้านี้อ่านข่าวในหนังสือพิมพ์ เขาบอกว่าคุณอภิสิทธิ์นี่แปลกมาก พี่น้องครับในบรรดานักการเมืองในสภาเนี่ย คุณชวนเป็นคนดีไหมครับพี่น้องถือว่าใช้ได้คุณบัญญัติก็ถือว่าเป็นคนมีคุณภาพ มีหลายๆท่านเป็นผู้อาวุโสที่ถือว่ามีคุณภาพแต่แปลกครับพี่เทิดภูมิถามพี่เทิดภูมิถามพี่สุมิตรถามพี่ปฏินันท์ด้วยทำไมคุณอภิสิทธิ์ไม่ใช้คนเหล่านี้เลย ทั้งที่พอใช้ได้แต่ทำไมเขาไม่ใช้มีวาระอะไรที่ซ่อนอยู่ในใจมีผลประโยชน์อะไรที่ตีบตันกันอยู่ครับเชิญเลยครับ พี่ปฏินันท์พี่เทิดภูมิครับ
ครับ มันมีคำเป็นสุภาษิตของชาวพุทธเรานะฮะที่บอกว่า คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนะครับตัวอย่างของรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าทำไมไม่คบบัณฑิตทำไมไม่คบนักปราชญ์ทำไมไม่คบผู้ที่มีศีลธรรมผู้ที่มีคุณธรรม
ครับ
ทำไมไม่คบคนที่มีความรู้มีความสามารถมีวิสัยทัศน์และมีความซื่อสัตย์สุจริตแต่ไปคบนักการเมืองสีเทานักการเมืองสีดำนะฮะอันนี้ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าการเมืองไทยมันเป็นการเมือง เป็นธนาธิปไตยหรือที่เรียกว่า money politics
ครับ
money politics ก็คือการเมืองที่ใช้เงินเป็นใหญ่ ใช้เงินในการซื้อเสียงเลือกตั้งใช้เงินในการฉ้อฉลทุจริตโกงการเลือกตั้งเข้ามาเพื่อที่จะกวาดต้อนสสเข้ามาให้ได้มากที่สุดรวมทั้งไปกว้านซื้อสสจากต่างพรรคเข้ามา เกิดเป็นกระบวนการงูเห่าทรยศขายตัวจากพรรคหนึ่งมาอยู่อีกพรรคหนึ่งเหมือนกับยิ่งเป็นการเหมือนกับเป็นการซื้อผักซื้อปลาเหมือนกับเป็นการซื้อโสเภณีนะนักการเมืองก็ขายตัวเพราะเห็นแก่เงินย้ายพรรคกันนี่ก็คือเป็นการเมืองที่เห็นแก่เงินการเมืองที่ยึดเอาเงินเป็นใหญ่เมื่อการเมืองมันยึดเอาเงินเป็นใหญ่ท่านพ่อแม่พี่น้องเราคิดดูดิว่าเงินเดือนสสเนี่ยคนนึงเงินเดือนแค่ รวมทั้งค่ารถรวมทั้งเงินประจำตำแหน่งอะไรต่างๆแล้วตกประมาณแสนกว่าบาท เงินเดือนแสนกว่าบาทเนี่ยมันคุ้มไหมที่จะต้อง ทุ่มซื้อเสียงทุ่มหาเสียงกันอย่างเป็นบ้าเป็นหลังนะคนหนึ่งเนี่ยจ่ายไปไม่ต่ำกว่า50ล้านถึง80ล้านนะกว่าจะได้เป็นสสนะในการรณรงค์เลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยคนที่เป็นนักการเมืองนะไปเช็คดูเลยได้นะครับถ้าใช้เงินต่ำกว่า20ล้านเนี่ยยากมากที่จะได้เป็นสสต้องใช้ถึง30ล้าน40ล้านหรือ50ล้านขึ้นถึงจะได้เป็นสสเขาจะต้องซื้อเสียงหัวหนึ่งเท่าไหร่เดี๋ยวนี้500บางที่ก็ไม่อยู่ต้องซื้อกันถึง800ถึง 1,000 นะครับต้องซื้อกันเป็นหมู่บ้านเป็นตำบลเป็นอำเภอ แล้วกว่าจะเข้ามาได้เป็นสสเนี่ยเงินเดือนแค่แสนกว่าบาทมันคุ้มไหมเพราะฉะนั้นแสดงว่าการเข้ามาเป็นสสการเข้ามาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยมันมีผลประโยชน์แอบแฝงอีกมากมายเขามาโกงได้อีกมากมายโกงได้มหาศาลเขาจะเมื่อเขาลงทุนไปคนหนึ่งเสียลงทุนไปถึง30ล้าน50ล้านกว่าจะได้เป็นสสซื้อเสียงโกงการเลือกตั้งเข้ามาเนี่ยเขาจะต้องมาถอนทุนคืนถ้าเขาถอนทุนคืนไม่ได้เนี่ยไม่มีใครกระสันอยากจะมาเล่นการเมืองกันจนตัวสั่นกันมากมายอย่างนี้กระสันอยากจะเป็นรัฐมนตรีกระสันอยากจะเป็นที่ปรึกษาหน้าห้องรัฐมนตรีกระสันอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรอบนึงแล้วก็ไม่เต็มอิ่มไม่จุใจรู้สึกเสพติดหลงกับอำนาจอยากจะเป็นรัฐมนตรีรอบสองครับ แม้ว่าจะต้องไปกราบการคนชั่วไปขอเงินของคนนักการเมืองขี้โกงให้เขาจ่ายเดือนละแสนเป็นเงินพิเศษให้กับภายในพรรคก็ยอมที่จะไปกราบการเขาเพราะว่าคุณชวนคุณบัญญัติไม่มีเงินมากมายที่จะมาจ่ายเงินเดือนสสในพรรคประชาธิปัตย์คนละแสนกว่าบาทเพราะฉะนั้นคุณชวนคุณประชาธิปัตย์คุณบัญญัติถึงไม่ได้รับการยอมรับไม่ได้รับการยกย่องชูบทบาทจากคุณอภิสิทธิ์แต่ว่าคนบางคนเนี่ยมีเงินถุงเงินถังก็ถามว่าเงินถุงเงินถังที่มาจ่ายสสเดือนละแสนกว่าบาทมาจากไหน พ่อแม่เขาที่เกิดมาตระกูลเขาร่ำรวยมาแต่อ่อนแต่อ่อนแล้วหรือเปล่าก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวสุราษฎร์ช่วยกันตอบคำถามให้กับประชาชนทั่วประเทศได้ฟังกันนะว่าจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขามีเงินแค่ไหนและทำไมทุกวันนี้เขามีเงินล้นฟ้าอันนี้ก็คือสิ่งที่ตอบได้ว่าตราบใดที่ยังมีธนาธิปไตยเป็นมันนี่
ครับ
politics มีเงินสกปรกเข้ามาเนี่ยการโกงกินการฉ้อฉลจะต้องเกิดขึ้นทุกรูปแบบครับ
ครับถามพี่เทิดภูมิด้วยคำถามเดียวกันนะครับว่า คุณอภิสิทธิ์ ที่คนในสังคมเชื่อว่าเป็นคนดี คุณบัญญัติที่คนในสังคมภาคใต้ก็เชื่อว่าเป็นนักการเมืองมีคุณภาพ คุณชวนก็ถือเป็นนักการเมืองที่ซื่อสัตย์แต่ถามพี่เทิดภูมิว่าทำไมคุณอภิสิทธิ์ถึงไม่ขอคำปรึกษาใดๆกับ 2-3 ท่านนี้เลยครับ
ครับ เราต้องดูประวัติคุณอภิสิทธิ์นะครับ คุณอภิสิทธิ์เป็นคนเชื่อมั่นแห่งตนมากนะครับ เราเห็นตั้งแต่เขาเป็นเด็กมาแล้ว เขามีตั้งปณิธานว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรี เขาตั้งอกตั้งใจเรียนหนังสือ เพื่อที่จะเอาชนะคนคุณอภิสิทธิ์ต้องการชนะอย่างเดียวไม่ต้องการอย่างอื่นเลย
ครับ
อันนี้นะครับถ้าเราไปดูตัวคนเชื่อมั่นแห่งตนจะเป็นอย่างนี้ทุกคน และจะไม่ยอมฟังใครจะเชื่อตนเองถือว่าตัวเองเป็นสิ่งที่ถูกต้องถือว่าคำพูดคำจาของตัวเองหรือความคิดของตัวเองเป็นใหญ่เนี่ยคนอื่นไม่มีทางครับและเราจะเห็นว่าที่เขามาสู่อำนาจนี้ได้นะเราต้องดูที่มาถึงอำนาจนะครับอำนาจของเขาได้นะมันมีต้นเหตุที่มามีสาเหตุที่มาเราต้องรู้ที่ไปที่มาว่าอำนาจที่เขาได้มาเป็นนายกเป็นอำนาจที่ช่วงชิงแย่งกันมานะครับซึ่งช่วงนั้นการต่อสู้ของพันธมิตรของเรานะครับซึ่งต่อสู้กับคนโกงบ้านโกงเมืองที่เราว่าทักษิณโกงและเราพวกเรามาสู้กัน193 วันจนกระทั่งศาลตัดสินเพราะพวกนั้นกระทำผิดทางกฎหมายอำนาจรัฐก็ว่างลงเมื่ออำนาจว่างลงเป็นโอกาสที่พวกชั่วๆทั้งหลายแหล่นะครับรวบรวมกันได้ นะครับ ซื้อกันมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วใช้เงินเป็นปัจจัยสำคัญการเข้าสู่ในอำนาจรัฐของเขาขั้นแรกใช้เงินเป็นปัจจัยสำคัญที่จะมาเป็นอำนาจรัฐ
ครับ
นั่นคือซื้อสสออกมาจะมาจากพรรคเพื่อไทยบ้างจากต่างๆขึ้นมามารวมกลุ่มกันเพื่อให้ครบจำนวนเป็นเสียงข้างมากแล้วก็มาจัดตั้งรัฐบาลและก็มีการตกลงกันว่าใครจะกินกระทรวงไหนดูแลกระทรวงไหนเห็นไหมกระทรวงมหาดไทยเอ่ยกระทรวงพาณิชย์เอ่ยและกระทรวงคมนาคมเอ่ยและกระทรวงเกษตรมีการตกลงกันไว้แล้วตกลงนั้นไม่ใช่ว่าเพื่อที่จะมาพัฒนาละเพื่อมาทำงานนะแต่ตกลงกันว่าเพื่อจะมากอบโกย
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับนี่มันถึงปัญหาเมื่อกอบโกยปั๊บอภิสิทธิ์ก็เป็นคนหนึ่งเท่านั้นเองที่เป็นขุนให้เขาใช่ไหมถูกพวกนี้รอบล้อมมาและประกอบกับตัวเองกระหายอยากจะเป็นนายก
ครับ
รายได้มาอำนาจเนี่ยมันก็เลยเชื่อมั่นแห่งตนใครเตือนก็ไม่เชื่อใช่ไหมครับพวกเราพันธมิตรนี่ที่จริงเนี่ยเป็นมิตรกับอภิสิทธิ์ที่สุด
ครับ
เป็นคนที่ช่วยอภิสิทธิ์ที่สุดและอยากหวังให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีที่สุดของประเทศไทยใช่ไหมครับเพราะเราหวังอย่างนั้นแต่มาตอนนี้ทำไมเราต้องมาเป็นศัตรูกับเขาเพราะเขาเชื่อมั่นแห่งตนเขาไม่ฟังประชาชนเขาไม่ฟังพันธมิตรอันนี้แหละมันจะเกิดปัญหาและนายชวนเขาจะไปเชื่ออะไรใช่ไหมแค่เป็นบันไดให้เขาเท่านั้นเองคุณบัญญัติเขาจะไปเชื่อทำไมใช่ไหมครับเขาไม่เชื่อเขาเชื่อว่าใครให้เขาเป็นนายกได้
ครับ
คุณบัญญัติไม่ให้เขาเป็นนายกได้คุณชวนไม่ให้เขาเป็นนายกได้คนที่เขาให้เป็นนายกได้คือสุเทพใช่ไหมครับกับประวิตร เนวินก็ต้องเชื่อคนนี้มากกว่าและผมกล่าวถึง3คนเนี่ยไปดูประวัติที่เป็นยังไงอ่ะดีหรือชั่วคุณอภินันท์ก็บอกแล้วใช่ไหมครับเราต้องดูประวัติภูมิหน้าภูมิหลังของแต่ละคนเมื่อเขารอบล้อมได้พวกเหล่านี้แล้วเขาจะไปเชื่อคนดีได้ไง
ครับ
ใช่ไหมครับผมก็บอกว่าคนชั่วมาเกาะคนดีอยู่คนดีไม่กล้าทำความชั่วแต่คนชั่วกล้าทำความชั่วครับเราเห็นชัดเจนอย่างนี้นี่คือบ้านเมืองที่เป็นอย่างนี้เนี่ยครับ
จัดว่าอยู่ในกลุ่มประเภทเดียวกันอยู่กันได้
ครับ